สวัสดีค่ะ Push me if you can วันนี้นะคะ เราจะมาชวนคุณผู้ชมนะคะ ฝึกกำลังภายในที่บ้านค่ะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ covid นะคะ ไม่ได้ล็อกดาวน์ก็เหมือนล็อกดาวน์นะคะ เพราะพยายามที่จะหยุดเชื้อเพื่อชาติมากไม่ออกไปไหนนะคะ เนื่องจากว่าที่สาธารณะต่างๆก็ปิดนะคะ แล้วก็หลายๆบริษัทก็ work from home เนอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอก็พยายามเก็บตัวอยู่ที่บ้านละกันช่วง สิบสี่ วันนี้ที่เขาปิดนะคะ ฉะนั้นอย่าปล่อยเวลาอันมีค่านี้ให้เปล่าประโยชน์ค่ะ อยู่บ้านเราฝึกกำลังภายในได้ วันนี้โอจะมาแนะนำวิธีการนะคะว่าเราอ่ะจะใช้แรงจากเท้าได้ยังไง เราจะยืมแรงดินยืมแรงฟ้าผ่านมนุษย์อย่างเราเนี่ยได้ยังไงนะคะ มันทำได้ค่ะ ที่เขาพูดพูดกันอย่าใช้แขนอย่าใช้มือใช้ขาสิ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทำยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมต่างๆโดยใช้ขานะคะ เรามาเริ่มยืนอยู่กับที่แล้วเอาแรงจากขาเราให้ได้ก่อนดีกว่า ที่บ้านเราทุกคนมีกำแพงแน่นอนนะคะ ก็เพื่อนๆไปเลือกกำแพงไหนก็ได้ที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาออกแรงผลักกำแพงเนี่ยโดยใช้เท้ากัน มาดูค่ะว่าทำยังไง ยืนเฉยๆนะคะ แล้วผลักนี่ ทุกครั้งจำได้ไหมคะว่าเรามีการฝึกยืนจั้นจวงใช่ไหม ทำยังไงจำได้หรือเปล่าฝึกยืนจั้นจวงของเรานะคะ วางเท้าเป็นเลขหนึ่ง ก้นกบม้วนนะคะ ดันท้องน้อยเข้าไปใช่ไหม เราฝึกยืนจั้นจวงแบบนี้ใช่ไหมคะ สมมุติว่าเรายืดแขนออกมาเราโค้งกลมอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว อ่า ปกติเรายืนจั้นจวงแบบนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้ ความในของการยืนจั้นจวงเนี่ย เราต้องมีความรู้สึกที่ใต้เท้าของเราด้วย งั้นเราจะสมมุติว่าเราจะยืนแบบนี้ ถ้าเราใช้ท่าการยืนจั้นจวงมาผลักกำแพง เอางี้ดีกว่า โครงสร้างของการยืนจั้นจวงที่ถูกต้องที่เคยเรียนกันไปหลายๆคลิปก่อนนะคะ ยืนแบบนี้ลักษณะการยืนแล้วเราก็ผลักออกแรงผลักกำแพงเลยนะ วางมืออย่างนี้เลย โค้งกลม เราวางมือให้รู้สึกถึงอะไร ให้มันเชื่อมไปเนี่ย ให้มันเชื่อมไปถึงแผ่นหลังของเรา จะว่าไปมันเหมือนคันธนูนะ แล้วเราก็ แล้วเราก็จะดันกำแพงเราทำยังไง ถ้าเราใช้มือเนี่ยเราจะรู้สึกแค่แขนใช่ไหมคะ อ่ะ เรา คิดเลย เราคิดฝ่าเท้า เราคิดว่าเราจะใช้ฝ่าเท้าเราเนี่ยผลักกำแพง อ่ะ เราคิดนะว่าเราจะใช้ฝ่าเท้ากับผลักกำแพงเนี้ย ฉะนั้นการที่เราใช้ฝ่าเท้าผลักกำแพงได้ เราก็จะต้องกดเท้าลงไปแน่นๆใช่ไหมคะ กดมันลงไปเลย การกดเท้าแน่นๆความหมายอีกในหนึ่งก็คือการผ่อนจมถ่วงจมทุกอย่างในร่างกายน้ำหนักของเราของเหลวของเราให้มันไหลลงไปอยู่ใต้เท้านะคะก้นกบยังเก็บอยู่นะคะวิธีการผ่อนจมลงไปเนี่ยเวลานั่งอ่ะตรงขั้วตรงนี้เรานั่งลงไปไม่เกี่ยวกับหัวเข่านะคะต้องระวังหัวเข่านิดนึงเรานั่งลงไปอ่ะคราวนี้เราก็ผลักกำแพง ทำวิธีการเหมือนยืนจั้นจวงเลยผลักกำแพง ใช้ขา ดันไป ดันไปสังเกตดูเวลาเรายิ่งดัน เราจะยิ่งถ่วงลงหรือนั่งลงบนขั้ว บนข้อพับของเราเนี่ยนะคะ ยิ่งผลักก็ยิ่งนั่งยิ่งนั่งเนี่ยคือการใช้แรงจากเท้าแต่ถ้าเราผลักไว้อย่างนี้เราใช้แขนผลักไว้อย่างนี้เราก็ใช้แขนใช้ตัวถูกไหมคะอ่ามีวิธีการให้สังเกต ถ้าเรายิ่งผลักแล้วเรายิ่งกดเท้าแน่นกดเท้าแน่นแล้วผลักกดเท้าแน่นแล้วผลักกดเท้าแน่นแล้วผลักลักษณะของตัวมันจะค่อยๆจมลงแบบนี้โดยที่แขนไหล่ไม่ยกขึ้นเลยนะคะนี่คือวิธีการที่ถูกต้องผลักจากเท้าโดยการยืนลักษณะแบบยืนจั้นจวงขาขนานแบบนี้นะคะ อ่ะ ให้ง่ายขึ้นให้ง่ายขึ้น จะมาทำแบบ วางเท้าอีกแบบหนึ่ง สมมุติเราวางเท้าขวาอยู่ข้างหน้าเท้าซ้ายอยู่ข้างหลัง มีเท้าหน้ากับเท้าหลังนะคะสมมุติว่าวางให้ใกล้หน่อย อ่ะเท้าหน้า นะคะ การวางเท้าทุกครั้งนะคะปลายเท้าเข่าสะดือ หน้าเราจะไปทิศทางเดียวกันส่วนเท้าหลังจะเปิดไปสี่สิบห้าองศานะคะเปิดสี่สิบห้าองศานะ เราปรับทุกอย่างให้มันเรียบร้อยแล้ววางมือให้เรียบร้อย แล้วเวลาเราปรับตัวเองเนี่ยสมมุติเรายืนไกลไปอ่ะเราก็ขยับใกล้หน่อยนะขยับเข้าออกได้แล้วแต่ความยาวความกว้างของตัวเราของแขนเรานะคะแต่เท้าเนี่ยเราต้องยึดให้มั่นแบบนี้ ไม่ใช่ยืนอย่างนี้แล้วสะโพกมาด้านนี้ไอ้สะดือมาด้านนี้ผิดนะคะเราต้องปรับมานะปรับมาให้มันข้างหน้าให้หมดนะคะ อ่ะเราได้ เราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วเนาะ เราก็จะดัน ดันจากเท้าหลัง เท้าซ้ายตอนนี้เท้าซ้ายเราคือเท้าหลังใช่ไหมคะ เท้าหน้าเราคือเท้าขวา เท้าซ้ายเราคือเท้าหลัง ปุ๊บเราบอกว่าเราจะไม่ใช้มือเราจะใช้ขาใช่ไหมแล้วเราจะทำยังไง เราวางทุกอย่างให้เรียบร้อยปุ๊บ เราก็กดเท้าหลังลงพร้อมกับดันเท้า ดันเท้าไปที่พื้น ดันเท้าหลังนะสังเกตเท้าโอขาขาซ้ายของโอนะคะ ดันพื้นดันแน่นๆขณะที่ดันถ้าเราใช้ขาดันเนี่ย ตัวเราก็จะจมเหมือนท่าตะกี้เหมือนกันดันปุ๊บตัวมันจะจม ขั้วตรงนี้จะผ่อนลงผ่อนลง นะคะแต่ถ้าเราดันแล้วเลยอย่างนี้ เท่ากับว่าเราใช้ครึ่งครึ่งไม่ถูกแล้วเราต้องการถ่วงจมลงและใช้ขาให้เต็มที่ที่สุดไม่ใช้แขนถ้าดันแล้วอย่างนี้ก็แสดงว่ายกหัวไหล่ให้สังเกตดูตัวเองนะคะ เราต้องเป็นหมอดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องคอยสังเกตตัวเองด้วยอ่ะ ดูนะคะ สมมติโอจะผลักกำแพงโอจะใช้ขา ขาหลังดัน เห็นไหมคะ ลักษณะ ลักษณะตัวของโอ ขาหลังก็ดันเข้าไปอีก มันไม่ไปใช่ไหม ดันขาหลังเข้าไปอีก ในขณะที่ดันขาหลังผ่อนขั้วหน้าด้วย ตัวมันจะจมลงแบบนี้ เนี่ย เราไม่ได้ใช้แขน เราไม่ได้ยกไหล่ ดันขา เนี่ย แล้วคือกำลังดันขาอยู่ อืม <sighs> ดันจนเหนื่อย คือกำแพงมันไม่ไปเลยนะ <laughs> ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ <laughs> ได้เหงื่อด้วยนะคะ อากาศร้อนๆอยู่ในบ้านไม่ได้เปิดแอร์แบบนี้นะคะ รับรองว่าลดน้ำหนักได้แน่ อันนี้ข้างซ้ายนะ ข้างขวาทำแบบเดียวกันเลยนะคะ เราก็แค่สลับขา อ่ะ <laughs> อ่ะ ตะกี้เราทำข้างซ้ายไปแล้ว คราวนี้เราทำข้างขวา เราจะดันจากขาหลังก็คือขาขวา ขั้วซ้ายเราจะผ่อน อ่ะ ลองสังเกตดูด้านนี้บ้าง นะคะ ปึ๊บ วางตำแหน่งทุกอย่างให้เรียบร้อย อย่าลืมนะคะ คนชอบแบบสะดือกับหน้าเนี่ยหันไม่ตรงกัน เราต้องปรับมานะคะ อันนี้ข้อควรระวัง ผ่อนหัวไหล่นะคะ เห็นไหมหัวไหล่ไม่ยกนะ ผ่อนหัวไหล่ จมศอก สังเกตไหล่โอนะคะ ไม่ยกนะคะ เก็บก้นดันท้องน้อย นะคะ เราดันจากขาหลัง เราจะดันกำแพง เราจะผลักกำแพงให้มันไปเนี่ย ทำยังไง เอาดันขาหลัง เห็นไหมคะ ดัน ยิ่งดันยิ่งจม ยิ่งดันตัวยิ่งจม เห็นไหมคะ ขั้วหน้าก็คือตรงนี้ก็จะยิ่งผ่อนยิ่งผ่อน ดัน ดัน เราอยากรู้ว่าเราอ่ะ ดันขาหลังเต็มๆจริงหรือเปล่า ต้องแสดงว่าขาหน้าเราไม่มีแรง เราต้องลอยขาหน้าได้ ดัน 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 อันเนี้ยคือถูกต้อง ขาหน้าแล้วก็คือกำแพงนี่เอง จะว่าไปกำแพงก็คือคู่ต่อสู้เรานั่นเอง ดัน อ่า ซึ่งวิธีนี้ เราก็เอาไปผลักไปเข็นรถไปเข็นของอะไรก็ได้ หรือที่เอาไปผลักกันน่ะ ที่คนผลักโอไม่ไปแล้วโอผลักชาวบ้านไป โอก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะ เฮ้ย ต้องบอกว่า ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน ได้เหงื่อดีมากเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองฝึกวิธีการนี้ท่านี้ดูนะคะ ข้างละสิบที ซ้ายนำสิบที ขวานำสิบที แล้วก็ยืนตรงๆอย่างนี้ แล้วก็ดันอีกสิบทีนะคะ โอ้โห แค่นี้โอก็คิดว่าปิดห้องร้อนๆ ไม่เปิดแอร์ ไม่เปิดพัดลมแบบนี้รับรองซาวน่าดีๆนี่เอง ผอมแน่นอนนะคะ เอวคอดต้องมา <laughs> นอกจากได้ฝึกกำลังภายในแล้ว ซึ่งกำลังภายในของเรานั่นก็คือเราจะทำอะไร เราจะออกกำลังกระดูกเรา เส้นเอ็นเรา ถูกไหมคะ เนี่ยมันก็คือการคลายกล้ามเนื้อต่างๆ ที่บอกไม่ให้ใช้แขนเพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วคือพอมันไม่ใช่แขนมันก็ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อถูกไหม ก็ต้องพยายามใช้เท้าเชื่อม เชื่อมดินเชื่อมฟ้าให้ได้นั่นแหละคือการใช้กระดูกพัฒนากระดูกและเส้นเอ็นของเรานั่นเองนะคะ ให้มันแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้น พอเราคุ้นเคยจากการยืนนิ่งๆ และใช้เท้าดันกำแพงเนี่ย สลับขาหน้าหลังบ้างขนานบ้างนะคะ พอเราคุ้นเคยกับวิธีการนี้แล้ว ต่อไปนะคะ เวลาเราไปหยิบจับทำอะไรเราก็ใช้แรงจากขานะคะ เหมือนเราจะยกแขนเนี่ย ท่าแรกของการรำมวยของเรานะคะ ไทเก๊กเนี่ย การที่แบบเราเอาแขนขึ้นมาโดยที่ เราไม่ได้ยกแขน แต่ถ้าเราเอาแขนขึ้นมาโดยยกแขนจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะยกที่หัวไหล่ก่อน กับแขนมันจะไปอย่างนี้ก่อน เมื่อไหร่ที่เรากดไหล่ลงได้ถ่วงน้ำหนักตัวลง แล้วเวลาเราเราขึ้นเนี่ยเราขึ้นจากขาขึ้นมามันจะเป็นอาการนี้ นะคะ ลองเพลย์แล้วเพลย์อีกดูก็ได้นะคะ จะได้เข้าใจสิ่งที่อธิบายมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะมันก็เป็นเบสิกนะคะที่โอมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้ทดลองทำดูว่าเราจะใช้ขายังไง เราจะไม่ใช้มือแล้วไม่ใช้แขน มันคือการทำแบบนี้แหละค่ะ ที่เรียกว่าไม่ใช้มือไม่ใช้แขน แต่ว่ายังยกแขนยังใช้แขนใช้มือเนี่ย แต่ก็คือเราอะจ่ายแรงมาจากขาค่ะ วิธีการนี้แหละค่ะ รับรองว่าได้พัฒนากระดูกเส้นเอ็นแน่นอนนะคะ แล้วเพื่อนๆคิดดูแล้วกันค่ะ ยืนเฉยๆเรายังเรียกกำลังอย่างนี้ได้นะคะ ขั้นต่อๆไปเวลาเรารำมวยอะมวยทั้ง สามสิบแปด ท่า แปดสิบ กว่าท่าเนี่ย แต่ละท่าเราต้องเคลื่อนไหวโดยใช้กำลังจากเท้าเราจากใต้เท้าเราทั้งนั้น จากขาเราก่อน ขาตัวมือพูดง่ายๆ ขาตัวก็คือขาไล่ขึ้นมาที่ตัวคือแผ่นหลังเราขึ้นมาที่มือ เราใช้แบบนี้ในทุกๆท่ารำทุกๆการเคลื่อนไหว ทุกมุมทุกองศา คิดดูแล้วกันค่ะว่าพอทำได้ชินขนาดนั้นน่ะ มันแสดงว่าเราเริ่มจากการใช้จิตเราสั่งร่างกายให้ได้อย่างที่ต้องการ แล้วร่างกายก็ทำได้ตามจนเคยชิน คราวนี้ต่อไปทำได้ดั่งใจนึกเลย ทำซ้ำทำซ้ำเข้าทั้งจิตเราและร่างกายเรามันก็แข็งแรงไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ covid กำลังระบาด อย่าตกใจอย่าแพนิคนะคะ มีแมส มีเจลล้างมืออยู่ และที่สำคัญมีการฝึกกำลังภายในที่บ้านทุกวัน รับรองว่าเราจะสร้างภูมิของเราเนี่ยให้ต้านทานโรคร้ายได้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องเชื่อโอค่ะ ไปลองฝึกดูค่ะ